สวัสดีเพื่อนๆชาว Diablo 2 Resurrected ทุกคนนะครับ ผมเคยบ่นในไลฟ์นะครับหลายๆไลฟ์นะว่า เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ drop ของดีๆเลยนะสำหรับซีซั่นนี้สำหรับตัวนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันมีของชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ผมมัน drop มาสักพักหนึ่งแล้วอะแต่ว่าผมไม่ได้สนใจคือรู้แหละว่ามันมีค่าแต่ไม่คิดว่าจะมีค่าขนาดนี้นะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่นี่นี่เป็น Sparking Grand Charm of Vita นะครับ ก็เป็น Grand Charm บวก1 Lightning Skill ของ Sorcerer นะครับ แล้วบวก 45 Life นะ ซึ่งผมมาดูทีหลังนะ เพิ่งรู้ว่าบวก 45 Life เนี่ย มันคือ Max Roll นะครับ Max Roll ก็คือแบบว่า roll สูงสุดที่มันจะเป็นไปได้นะ และผมก็ไปขายนะครับ และล่าสุดนี้ผมก็ได้ offer มาแล้วนะครับ นั่นก็คือ 10 เบอร์ rune กับ 10 jar rune นั่นเอง ซึ่งมันก็เยอะมากๆนะครับ ถามว่าไอ้ตัว Grand Charm ตัวนี้มันดีไงนะครับ Grand Charm แบบนี้นะครับ เอาแค่ skill มันก็โอเคแล้วนะครับ ก็มีคุณค่าอยู่นะ ปกติเขาก็จะใส่บวก skill อยู่แล้วเนาะ แล้วพอมันบวก 45 life หมายความว่าปกติเนี่ย small charm นะครับ small charm พวกเนี่ย มันจะบวก life ได้สูงสุดคือ 20 นะครับ ทีนี้ถ้าเป็น Grand Charm skill ที่เราต้องใส่อยู่แล้ว แล้วมันบวก life ถึง 45 หมายความว่าคุณประหยัดช่องในการใส่ small charm ได้ถึง 2 ช่องเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นมันเลยมีคุณค่ามากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันก็จะ แปรผันนะครับ ไปตาม ช่วงระยะเวลาของ ladder นะ คือถ้าช่วงต้นๆเกมก็อาจจะแพงเนาะ แล้วก็ช่วงท้ายๆเกมเนี่ยมันก็ราคามันก็จะต่ำลงนะครับ ก็ตอนนี้ได้ offer มา 10 เบอร์กับ 10 จานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าจะเทรดได้ตามราคาที่เราต้องการไหมนะ ตอนนี้นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเบอร์กับจาที่เรา trade มาเนาะก็สุดท้ายเราได้มานะครับก็ได้ทั้งหมด10จานะครับกับ10แบรูนั่นเอง <laughs> ตอนนี้ รวยแล้วเย่ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมขอตัวไปอัปเกรดอุปกรณ์ในตัวผมก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะว่าพอเราบิวตัวใหม่ของเราให้เป็น full set แล้วเนี่ย เราจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเรามันจะเมฟแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับได้มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าคุณถูกใจคลิปผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ผมด้วยนะครับผมไม่มีคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้พูดคุยกับคุณเรื่อยๆครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ